สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะบักกับบรรยากาศป่าใหม่เช่นเคยแล้วค่ะมื้อนี้สาวหม่องก็เขาโคเขาป่าเด้อค่ะพี่กัดกับป้าแถวบ้านนี่แล้วพี่น้องค่ะกะมาลุ้นเนาะค่ะว่าสิหมานซ้ำใดกะมารับชมกันเด้อค่ะก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องกะพามาเก็บเห็ดค่ะ คือเก่าแล้วค่ะ ป่ากะช่วงเช้าๆก็บ่ค่อยมีคนดอกค่ะ นี่ค่ะ ดอกเห็ด เห็ดแปงค่ะ ไป ไปหาลุ้นกันต่อ เพิ่นว่าเห็ดปวกออกว่าซั่นก็เลยเลาะเบิ่งพี่น้องว่าสิหมานบ่เห็ดปวกเห็นเพิ่นลงเฟซได้อยู่ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเอาหม้องใดฟังเบิ่งว่าสาวหม่องมาหาเห็ดมื้อนี้สิฟลุกบ่สิหมานบ่ค่ะ มื้อนี้มากับน้องคือเก่าค่ะ เห็ดเผิ้งเห็ดหยังเขาก็ว่าออกอยู่ มาเลาะเบิ่งเนาะค่ะว่าสิหมานบ่เห็ดหยังหมูเห็ดหาดสุเห็ดหาดสุแถวนั้นนะฮะอุ้ยเห็ดเผิ้งเขาแม่นบ่เออเห็ดเผิ้งเขาดอกบักใหญ่สุมาบ่ทัน นี่ ดอกนี้ก็สูพี่น้องเป็นตาเสียดายแท้เบิ่ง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 โอ้ย ดอกบักใหญ่พุ่นนะโอ้ย เห็ดเผิ้งเสียดายแท้เห็ดเผิ้งเขาลากออกได้เหิงเนี่ยดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ สูเบิดเออเห็ดเผิ้งลักสูเบิดค่ะ ไปไปลุ้นกันต่อเด้อค่ะ ว่าสิหมานบ่ค่ะมื้อนี้หมานเห็ดอีหยังกะ ไปลุ้นนำกันเด้อค่ะ อืมเห็ดแปลงหน่อยค่ะ อืมอีกยีนึงค่ะ เห็ดโอ้สูแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเอาเป็นเสียซะ เห็ดแดงค่ะ เห็ดกอแดงน้อยค่ะ อืม เห็ดหำฟานพี่น้อง เออ นี่ค่ะ เดี๋ยวเห็ดน้ำหมากอีกค่ะ นี่ เห็ดหำฟานกำลังออกค่ะ นี่ อืม นี่ค่ะ ย่างแสบเลยเนี่ยนะ เอาไปย้ำก็ได้ค่ะ เห็ดชนิดนี้กินดิบได้เด้อค่ะ กินสดได้ ไปกระตาก่อน ดอกแก้ก็เอาไปแกงค่ะ แกงได้แซ่บค่ะ โอ้ย ดอก ดอกแก้ ดอกเถา อืมเอาเพิ่นเป็นเสียซะ อืม อันนี้ดอกงามอยู่ค่ะ บ่ทันได้แก่ปานใดค่ะ อืม เห็ดแปลงอยู่ในอุ้มใหม่ค่ะ อุ้มต้นเพก นี่ค่ะ อีก อีกยุ่มหนึ่ง สองดอกค่ะ ใกล้ๆกันแล้วพี่น้องว่าหัน นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกบานกับจี เห็ดหำฟ้านี่ค่ะ จีเห็ดแปลงน้อยค่ะ โอ้ย มื้อนี้หมานแต่เห็ดเหลืองๆค่ะ เห็ดหำฟาน ดอกค่ะ เห็ดดอกจอกค่ะ อืมเห็ด เห็ดแดงค่ะ โอ้พออีกแล้วค่ะดอกหนึ่ง เห็ดแป้งเห็ดแป้งเอ้ย เห็ดนาแดงค่ะโอ้หลุดมือพี่น้องมีแต่ปิ่นจีค่ะมีแต่ดอกน้อยๆ โอ้ยเห็ดแปลงสูแล้วค่ะ เสียซะมันสูแล้วค่ะ เห็ดเผิ่งอันนี้เอาได้บ่นอเบิ่งก่อน ยังได้อยู่ค่ะ เริ่มเฒ่าแล้วล่ะค่ะนี่เห็ดเผิ่งตะลองงอง เห็ดแปลงยุ่มหนึ่งค่ะ นะ คุณนะ มื้อนี้ใส่เสื้อสีเหลืองกะหมานแต่เห็ดเหลืองค่ะพี่น้องเบิ่ง ใส่เสื้อสีเหลืองกะหมานแต่เห็ดเหลือง นี่ค่ะคุณนะ คุณนะคะเห็ดเหลืองค่ะเปิดไปก็แม่น แต่ก็บ่หลายดอกดอกค่ะ เห็ดหำฟานค่ะนี่ คุณนะ อืมเห็ดหน้าแดงค่ะ นี่ โอ้เก็บภาพก่อนค่ะ จะไปเฮ็ดภาพหน้าปกค่ะพี่น้อง โอ้ยเห็ดกะลอยหลอค่ะ บ่ค่อยได้เห็ดปานใดค่ะเห็ดห้างแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องก็มาเลาะหาเห็ดปวกค่ะบ่หมานซ้ำบ่เห็นจักดอก ก็ได้แต่เห็ด หำฟานแล้วก็เห็ดแปงเห็ดหน้าแดงนิดๆน้อยๆค่ะ ก็พาพี่น้องเลาะหาเก็บเห็ดกับบ่หมานซ้ำค่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวสาวหม่องสิไปเก็บเห็ดป่าใดก็ฝากเป็นกำลังใจหรือว่าไปเฮ็ดอีหยังไปท่งไปท่าก็ฝากเป็นกำลังใจสาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้องคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ